สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า อุ๊ยคัน รอบสามเจ้า คันแอล <laughs> คันขี้ปุ่มเจือคัดแอล <coughs> มารอบสามเจ้าออกครับรถออกไปเติมน้ำมันเอาป่าไปให้คุณแม่สัก ใส่กันสองคนเสือเท่าหัวยุ่งหัวยุยพันนะเจ้า <laughs> ไม่ได้ใส่ป่าเหมือนแล้วมือกับบัตดี เมื่อกี้ก็ใส่ป่าแบบโอ้ใส่บอกว่าจะไปใส่นักค่อยๆใส่ โอเคเจ้าตอนนี้อัน น้ำท่วมจับแล้วเจ้า <coughs> ฝรั่งแปรซอกตาสองเซตเกิงลบเหมือนเดิม มาพอกำแหลกเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า โอ้โดดแล้วเจ้าโดดแล้วเจ้าโดดแล้วเจ้า จองนี่ก็อันไหลลงไปยัน ใส่อันนี้ ยุ่ง อันใดก็ยุ่งเจ้า <laughs> ได้สี่ห้าตัวเจ้า ยุ่งยากนิดนึงชุกละฮุกเนี่ยก็บอก วันเยอะวันยัง ฮะ ก็ขำ ปลาตะเพียนทรายปลาสร้อยข้างลายปลาสร้อยมน อ่าน จะให้ออกดีๆ ไม่ยอมออกเจ้า ปลาสร้อยข้างลายปลาสร้อยมนเจ้า กินแล้วเจ้า กินแล้วเจ้า ปลาสร้อยมนก็ปลาสร้อยข้างลายเจ้า แล้วก็ปลาสไตล์โอ้ย <laughs> ก็จะบอกว่าปลาสไตล์อยู่ตกน้ำไปบ่อมมือ อ้าว เสียใจเป็นนะเจ้า ไปบรรลาดเจ้า ปลาสร้อยนกเขาปลาขาวป๊อกปลาสร้อยมอนเจ้า เก็บหมดเจ้าในสิ่งตอนมีป่า อืมอืม ได้หลายตัวอยู่เจ้า <laughs> ม่วนม่วนอยู่เจ้า ปลาสร้อยมน ปลาสร้อยข้างลายปลาตะเพียนทราย ลงมาเดี๋ยวนี้ จะลงมาด้วยรอยยิ้มก่อนน้ำตา ติดกันนะเจ้า เป็นตาตีเอายากที่สุดวันนี้เพราะว่าอัน มันเลิก สามกว่าอัน ก้นจิน้ำ อืม อืมอืม ได้หลายตัวอยู่เจ้า ปลาสร้อยมนปลาสร้อยข้างลาย อืม ได้สามตัวเจ้า ปลาสร้อยมนสองปลาสไตหนึ่ง โอ้ยกระโดดไปหมดเจ้า แต่ก็ยังได้อยู่ แต่ไส้กลมเจ้า เหลือตัวหนึ่งเจ้า โดดออกไปสองตัวเจ้า เหลือปลาสร้อยมนปลาตะเพียนทรายแล้วก็ปลาแว่นเจ้าแล้วก็ปลากลมปลาสร้อยกลม โอ้ย ได้หลายอยู่เจ้าได้สี่ตัวเจ้า ปลาตัวงามงามเจ้าวันนี้ อืมเอาเอา เอาเอา เฮ้ยสปาได้ปลาลิมเจ้า โอ้ แล้วก็ปลาสร้อยกลมเจ้า โอ้ โอ้ยโอ้ย ได้ปลานิลเจ้า โอ้ <laughs> หิงโกหัวดังปอกเอา สมาร์ทเจ้า แล้วก็ปลาสร้อยนกเขาเจ้า แล้วก็ขามแทบตัวนึงปลาสร้อยกลมเจ้า น้ำมันเลิกเจ้า ยกเอาตามมีตามเกิดเท่าที่ได้เจ้า <laughs> นี่เหลือมาได้สักตัวเจ้า สองตั๋วเจ้า สามตั๋ว ป๋าแว่น ป๋าตะเพียน เอ้ย เป๋นหน้าเป๋นต๋าเลยเจ้า <laughs> ก็ว่าป๋าแว่นนี่ตกน้ำบ่อม หมดแฮงแน่เจ้าป้านะวันนี้ ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ หลายตั๋วอยู่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยมนเจ้า เข้าอย่างนี้ก็ม่วนอยู่เจ้า เพราะว่ามัน ถ้ามันกระโดดมันก็จะป้าก็บ่ได้เจ้า ป้ายกจ้า น้ำมันเลิกขนาดเลยเจ้า โอ้ย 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 กระโดดไปหมดเจ้า แต่ก็ได้หลายอยู่เจ้า เหลืออยู่ โอ้ย บ่ได้สักตั๋วเจ้า กระโดดซัด ซัด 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 โอ้ย เหลือปื้นนี่ไปก๋องเลยเจ้า นึกว่าจะบ่เหลือ เป๋นว่าเหลือจัดนักเจ้า โอ้ หัวปูดหัวลั่นหมดแล้วค่ะ บ่ยอมออก ได้หลายอยู่เจ้า ป๋าสไต ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าขาวปก โอ้ย โดดแบบพ้นเจ้า เสียใจตัวเนี่ยเจ้ารอบนี้ ได้สี่ห้าตัวเจ้า ปลาสไตล์ปลาสร้อยข้างลายตะเพียนทรายปลาสร้อยมนเจ้า โอ้ <laughs> จะปาเอาอันหินโกกหัวได้ปกเจ้า อืมอืมไปหมดเลยเจ้า โอ้ย ก็ยังเหลือหลายตัวอยู่เจ้า อ้าจ้ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเจ้า แล้วก็ตีแจงนี่เห็นสองตัวปลาสไตล์เจ้าปลาสไตล์ กับปลาขาปักเจ้า หัวปวดหัวแหลวมาแล้วเจ้า อืม อืม อืมโอ้ย มาคอนอยู่ปืนเจ้า <laughs> คอนอย่างนี้ก็ดีอยู่เจ้า ปลาสไตล์เจ้า วันนี้สไตล์เนี่ยนักขนาดเลยเจ้าค่ะอืมตามตลอดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยยังกระโดดออกไปจนได้ค่ะ เหลือตัวเดียวเจ้า ล้มบดีเนอะ โดดไปโดดมาโดดจนเจ้าป้ายอมแพ้ โดดจนออกได้เจ้า อุ๊บอุ๊บ โอ้ย ตันหนีสักตัวเลยเจ้า มาเป็นก้อนเลยเจ้า ได้หลายอยู่เจ้า ป่าขำทั้งนั้นเลยเจ้า ป่าสร้อยข้างลายป่าสร้อยกลมป่าสไตเจ้า รอบนี้จะเปลี่ยนแบบป่าสร้อยกลมตัวน้อย ตัวแบบป้อใหญ่ ได้ปลาหวานตัวเจ้า กว่าจะใส่ป่าได้แต่ละตัว ติดเป็นตัวเป็นตัวเจ้า เขย่าอันก็ได้แต่เขย่าแห้งก็ได้เจ้า โอ้ให้หันว่าแล้ว โอ้ย ใส่ป่าก็เตอะ อืมอืม อืมอืม เฮ้ย ตัวจุเจ้าแล้วก็ปลานิล เหลือให้เจ้าป้าตัวหนึ่งอยู่เจ้าปลาสร้อย <laughs> เขาต้องวัดดวงกับมันเจ้า เพราะว่ามันเลิศขนาดเลย นี่แล้วเจ้า ตายแล้วเจ้า โอ้ปลาสร้อยเจ้า มันบักกระโดดเจ้า ปลาสร้อยมน ปลาสาตะเพียนทรายโอ้โห ตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า เก็บป่าตะเพียนทรายกับเจ้า ว้าว โอ้ เกือบจะได้แล้วเจ้า ปลาไหลอยู่เจ้า อื้อหือ อืม ไม่หลอดเจ้า ตัวใบใหญ่เจ้าเว้ยออกนี่ <laughs> แต่ก็บัลลอดเลยเจ้า ไม่ยอมออกกันละใส่กันเจ้า ปลาข้างลายสองตัวเจ้าปลาตะเพียนทรายหนึ่ง โอ้ ใช้เวลาเจ้า สองตัวเจ้า ตัวน้อยเจ้า เลยกระโดดบตันเจ้าป้า ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนี่จะเหลือแล้วเจ้า <laughs> ตักยากยากเอาป่ายากขนาดนี้หวันเยอะๆใหญ่ โอ้ย เหลืออยู่ตั๋วนึ่งเจ้า ป๋าสร้อยมนกับป๋าสไตเจ้า โดนกู่มันละละบ่ บ่โดนก็จ้วยเหลือมันได้เจ้า โดดก็ต้องไปอยู่ในห้อง ส่วนนั้นโดดกับป้นไปหลอดไปเจ้า อืม ดิ้นยุกยุกยุกอยู่เจ้า เจ้าป้าสตกขึ้น เลยมันหลอดเจ้า <laughs> ถ้ามันยุกยุกเอยังแควนหน่อยแต่ถ้ามันถ้าย่ำหันแต่มันโดดไปทุกลาเจ้า นั่นนะคืออดแน่นอน ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าข้างลายเฮ้ย ป๋าสร้อยนกเขา และป๋าหวานเจ้า เอาป๋าหวานออกก่อนเจ้า สร้อยข้างลายเจ้า อืม <laughs> ตั๋วเดียวก็ดีใจ๋เจ้า อู้ ป๋าตั๋วจะใจ๋ หลอดเอาไปไหนเหีย หันแหมตั๋วนึ่ง มีฮูโผล่ก็บ่ได้เจ้า อืม มีฮูโผล่ตรงนี้เจ้า มันก็ฮู้นะเจ้า ฮูมีตี้ไหนมันก็จะไปตี้หั้นนะ นะครับ มันจ๋ำบอกมันนี่ ปลาสไตล์กับปลาสร้อยข้างลายเจ้า สามตัว หิ่งนี่ก็อัน ชอบวันก็ขอบจำขอบหิ่ง เวลาตักป่าก็มันได้ เริ่มจมแล้วเจ้า <laughs> ปลาสร้อยข้างลายสองตัวเจ้า ป่ามันถ้าจะขึ้นไปบนแล้วเจ้า เพราะว่าตอนนี้น้ำใสแล้ว เจ้าป้ามาหันนั้นนั้น ห้องเลยเจ้าไม่ได้ยินเสียงห้องละ มันถ้าจะขึ้นไปตังบนไปแล้วเจ้า เพราะว่าตรงนี้น้ำหยุ่งแล้วก็ใสแล้วเจ้า โอ้ ใช้กันได้เจ้าโอ๊ยได้อยู่สงสัยปลานิลเนี่ย ปลานิลแท้เจ้า ปลานิลกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ย ได้กับอัน วุ่นวาย เอาป่ายากวางจำยากยากทุกอย่างเลยเจ้า โอเคเจ้าก็จบคลิปวันนี้จัน พอละ ตอนนี้สี่โมงเกินแล้วเจ้าวันนี้ก็มันได้ทอด ไก่ให้น้องปิ้นสักกันมัวแต่ตกจำรีบเอาเดี๋ยววันอันนี้เดี๋ยวจะมีป่าตก โอเคเจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกับเจ้าฝนมาแล้วเจ้าเดี๋ยวไปดูป่าที่บ้านเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าอึ๊บ อันนี้เป็นรอบที่สามเจ้า อึ๊บโอ้ย อึ๊บเอ้ย โอ้ย นี่เจ้า ป่าได้ปลาลิมมาตัว แล้วก็ได้ ปลาดุกขันตัวหนึ่งเจ้านี่เจ้าได้ประมาณหกเจ็ดโลได้เยอะเจ้า โอเคเจ้า อิดป่ารอบนี้เจ้าป้าบ่ค่อยได้แจ่น้ำเริ่มจะนุ่มแล้วเจ้า เดี๋ยวต้องทำป่าก่อน คั่วป่าอย่างเข้าตู้ก่อนนี่เจ้า สามรอบเจ้าวันนี้โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องจ้าวป้าเป็นกำลังใจกันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าวป้านะเจ้าแล้วไปกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย